ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ ทำไมนักฟุตบอลเจ็บ ACL เยอะในปีนี้ เปิดฉากมาซีซั่นนี้แค่ไม่กี่นัด เราได้ข่าวนักเตะที่บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด หรือที่เรียกกันว่า ACL มากมายเหลือเกิน นักเตะดังๆ ก็ไล่ตั้งแต่กูตัวมิลิเตาสองแข้งจากราชันชุดขาว โฟฟาน่ามิงทิมเบอร์ แข้งจากพรีเมียร์ลีก จนล่าสุดหมาดๆก็ neymar กับทีมชาติบราซิล ซึ่งอาการบาดเจ็บกลายเป็นของคู่กันกับอาชีพนักฟุตบอล หรือแม้กระทั่งนักกีฬาประเภทต่างๆ อย่างเลี่ยงไม่ได้ อุบัติเหตุทางกีฬานั้นเกิดขึ้นได้เสมอ และอาการบาดเจ็บ ACL นี้เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับพวกเขา เพราะอาการบาดเจ็บนี้มักจะทำให้ผู้เล่นที่ฟอร์มกำลังดีๆนั้น ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เนื่องด้วยการพักฟื้นที่จะต้องใช้เวลายาวนาน ทั้งในเรื่องสภาพร่างกายและจิตใจ หรือถ้าโชคร้ายรุนแรงถึงขั้นแขวนสตั๊ดก่อนวัยก็มี และดูเหมือนว่าในช่วงหลังจะมีนักฟุตบอลที่เจ็บ ACL กันมากขึ้น Anterior Cruciate Ligament หรือ ACL คือเส้นเอ็นที่สำคัญในข้อเข่าเส้นหนึ่ง มีหน้าที่ช่วยรักษาความมั่นคงของเข่าระหว่างการเคลื่อนไหว รวมถึงป้องกันการบิดหมุนของหัวเข่า เพราะนักฟุตบอลต้องขยับเขยื้อนและบิดหมุนข้อเข่าอยู่ตลอดเวลา ความจริงอาการบาดเจ็บ ACL นี้ไม่ใช่สิ่งที่จะพบได้บ่อยครับ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาข้อมูลจากทางยูฟ่าการบาดเจ็บนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแค่ 1% เท่านั้น เมื่อเทียบจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดของนักฟุตบอล และส่วนใหญ่เกิดขึ้นเองทั้งที่ไม่ได้มีการปะทะด้วยซ้ำ เลยกลายเป็นว่าอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้น ทั้งยังต้องใช้เวลาในการพักฟื้นราวๆ6 เดือน หรืออาจจะถึงปีเป็นอย่างน้อย กว่าจะกลับมาลงสนามได้แบบเต็มรูปแบบ การบาดเจ็บ ACL เกิดขึ้นได้ทั้งการปะทะกันโดยตรง และเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ปะทะก็ได้ครับ เพราะมันเกิดจากการเปลี่ยนทิศทางเร็วๆแรงๆ หรือจังหวะที่ขาลงพื้นผิดเหลี่ยม ในทางการแพทย์นั้น นักเตะที่เดินออกจากสนามเองได้ จะไม่ได้บ่งบอกว่าเป็น ACL อย่างชัดเจน เพราะอาจเกิดจากอาการอื่นที่ร่วมด้วย อย่างเช่นเอ็นด้านในเข่า หรือหมอนรองเข่า ซึ่งจะทำให้เดินลงน้ำหนักไม่ได้ เข่ามีอาการปวดบวม แต่ในปัจจุบันอาการบาดเจ็บ ACL ไม่ได้น่ากังวลเหมือนในช่วง 10-20 ปีก่อนครับ เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยนี้ได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก การผ่าตัดส่องกล้องจะมีการเปิดแผลแค่เล็กน้อย และจะทำให้ปากแผลนั้นหายเร็วขึ้นกว่าการผ่าตัดแบบเปิดเหมือนสมัยก่อน ซึ่งฟุตบอลในปัจจุบันมีการเคลื่อนที่หรือกลับตัวหมุนตัวต่างๆ ที่ต้องใช้ข้อเข่าจากการเล่นเกมที่เร็วขึ้น ทั้งการเพรสซิ่งที่หนักขึ้น เร็วขึ้นในทุกๆวันตามยุคสมัย ทำให้นักฟุตบอลมีการวิ่งเคลื่อนที่ที่ต้องใช้เข่าอยู่ตลอดทั้งเกมแทบจะทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นจังหวะลุกหรือรับ หรือแม้กระทั่งการกระโดดลอยตัวลงมา แล้วจังหวะลงพื้นที่ผิดลูก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ช่วงหลังๆ นักฟุตบอลเริ่มเจ็บ ACL กันเยอะขึ้น สุดท้ายแล้วถ้าเกิดอาการบาดเจ็บ ACL ขึ้นมาจนรักษาหายแล้ว ยังต้องระวังไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกด้วยครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าร่างกาย นั้นคือจิตใจที่จะกลับมาอย่างแข็งแกร่ง และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นักเตะเจ็บ ACL เยอะในปีนี้